สวัสดีครับนักเรียนตัวอย่างที่แปดนะครับ รูปจำลองของศิลาจารึกอันหนึ่งนะครับ มีฐานเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับอ่ามีลักษณะและขนาดดังรูปเลยนะครับอ่ะซึ่งศิลาจารึกนะครับ เราเคยเจอไปแล้วตอนปริมาตรพีระมิดใช่ไหมครับ มันจะประกอบด้วยด้านบนจะเป็นพีระมิด และด้านล่างจะเป็นปริซึมใช่ไหมครับ ซึ่งปริซึมมีความสูง สี่สิบสอง นิ้ว และก็ฐานเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัส ยาวด้านละ สามสิบ นิ้ว ทีนี้เขาบอกว่ารูปจำลองทั้งหมดเนี่ย มีปริมาตร สี่หมื่นสองร้อย ลูกบาศก์นิ้ว ทั้งหมดเลย มีส่วน สี่หมื่นสองร้อย ลูกบาศก์นิ้วนะ หนึ่งครับ จงหาส่วนสูงเอียงของพีระมิด อ่า เป็นพีระมิดใช่ไหม แปลว่าตรงนี้ยาวเท่ากันไหม ยาว สามสิบ ไหม สามสิบ นิ้วเหมือนกันเนาะ เราจะหาส่วนสูงเอียง ก็คือตรงนี้นั่นเอง แปลว่าการจะหาสูงเอียงได้เนี่ย นะครับ เรารู้แล้ว เราต้องรู้สูงอะไรครับ สูงตรงมาใช่ไหม อ่ะ โอเคนะ ตรงนี้จะยาวเท่าไหร่ครับ สิบห้า ทีนี้นะครับ เราบอกว่า ปริมาตรทั้งหมดมันคือ สี่หมื่นสองร้อย ก็จริง แต่ถ้าเรารู้ปริมาตรของแค่พีระมิด เราจะหาสูงตรงได้ไหม อ่า ได้ แปลว่าเราไปหาก่อนว่า ไอ้ปริมาตรพีระมิดอ่ะ มันเป็นเท่าไหร่โดยการที่ เราจะหาปริมาตรปริซึมครับ ปริมาตรปริซึมหาจากไหน พื้นที่ฐานคูณ สูง พื้นที่ฐานก็คือ สามสิบ คูณ สามสิบ คูณสูงก็คือ สี่สิบสอง ก็จะกลายเป็น เก้าร้อย คูณ สี่สิบสอง ดังนั้นปริมาตรปริซึมก็คืออะไรครับ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ลูกบาศก์ ลูกบาศก์อะไร ลูกบาศก์นิ้ว ถูกไหมครับ แต่ดังนั้นเนี่ย เรารู้ว่าปริมาตรทั้งหมดเลยมันคือ สี่หมื่นสองร้อย ใช่ไหม แต่เป็นของปริซึมไปแล้วเท่านี้ แปลว่าเราจะหา ปริมาตร พีระมิดได้ไหม อ่า ปริมาตรพีระมิดก็คือเอา สี่หมื่นสองร้อย ครับ ลบด้วย สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ดังนั้นปริมาตรของ พีระมิดก็จะกลายเป็น สองพัน เท่าไหร่ครับ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์นิ้ว นะครับ อ่ะ โอเคไหม เรารู้แล้วว่าปริมาตรพีระมิดคือ สองพันสี่ร้อย ลูกบาศก์นิ้วนะ เราจะไปหาสูงตรงกันก่อน อ่า เพราะว่าสูงตรงอ่ะ หาได้จากอะไร หาได้จากปริมาตรใช่ไหม เพราะปริมาตรมันใช้สูงตรงเนาะ จาก ปริมาตร พีระมิดก็คืออะไรครับเศษหนึ่งส่วนสาม คูณพื้นที่ฐาน แล้วก็คูณสูง ตรง เรารู้แล้วว่าปริมาตรพีระมิดก็คือ สองพันสี่ร้อย เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสาม พื้นที่ฐานก็คืออะไรครับจัตุรัสเนาะก็คือสามสิบคูณสามสิบ แล้วก็คูณสูงตรงให้เป็น h ก็แล้วกันนะ เราจะหาได้ไหม หาได้เนาะสาม หนึ่ง สาม สามสิบเป็นสามสิบก็จะกลายเป็น สองพันสี่ร้อย เท่ากับ สามร้อยคูณ h นะครับดังนั้นความสูงตรงของเราเนี่ย เราก็นำสามร้อยไป หารได้เลยครับ ตัดศูนย์ ได้แปด นิ้ว เห็นไหมอ่าได้แล้วนะครับได้สูงตรงแล้วสูงตรงของพีระมิดนะครับว่าสูงตรงมันคือแปดนิ้วนะอ่า ข้อนี้ยากนะครับ สูงตรงตรงนี้คือแปด แต่ข้อหนึ่งก็หาสูงเอียงของพีระมิดในเมื่อเรารู้สูงตรงแล้ว รู้ฐานแล้วอันนี้เป็นสามเหลี่ยมมุมฉากเราจะหาสูงเอียงได้ไหม ได้ครับครูจะกำหนดอันนี้เป็น A นะเป็น B แล้วก็เป็น C ครับ ดังนั้นนะครับเราจะไปหาข้อที่หนึ่งกันเลย นะครับคือหาสูงเอียงเนาะก็คือหา เอ ซี ยกกำลังสองจะเกิดจาก เอ บี ยกกำลังสองบวก บี ซี ยกกำลังสอง ดังนั้น เอ ซี ยกกำลังสองเท่ากับอะไรครับ แปดกำลังสองบวกสิบห้ายกกำลัง สอง แปด แปด หกสิบสี่ บวกสองร้อย ยี่สิบห้า เท่ากับสองร้อยแปดสิบเก้าดังนั้น เอ ซี ก็ตอบเท่าไหร่ครับ เอ ซี ตอบอะไรเอ่ยตอบสิบเจ็ด นิ้ว ได้ได้สูงเอียงหรือยัง อ่าได้สูงเอียงแล้วเนาะ เราได้สูงเอียงแล้วว่าคือสิบเจ็ด นิ้ว อ่ะเราก็จะจบไปแค่นี้ นะครับอันนี้คือสูงเอียง ชึบ สิบเจ็ดนิ้วนะครับ เราสามารถตอบได้แล้วเนาะ ว่าสูงเอียงก็คือสิบ เจ็ด นิ้ว นะ แต่โจทย์ถามหาพื้นที่ผิว <coughs> ของรูปจำลองนี้ ซึ่งเราสังเกตครับพื้นที่ผิวเนี่ย มันประกอบด้วยพีระมิด และปริซึมใช่ไหมแปลว่าการหาพื้นที่ผิวเนี่ยเราต้องหาของ อะไรครับ พื้นที่ผิวข้างของพีระมิด บวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึม แล้วก็บวกกับพื้นที่ฐานของปริซึมทำไมพีระมิดเราไม่บวกพื้นที่ฐานด้วยเพราะอะไร เพราะฐานใช้ร่วมกันตรงนี้ ตรงนี้ไม่เอานะ เราจะเอาแค่พื้นที่ผิวข้างนะ เราก็จะได้ว่าสมมุติครูนะ ครูจะหาพื้นที่ผิวข้างก่อน ของ พีระมิด พื้นที่ผิวข้างของพีระมิดใครจำสูตรได้บ้างหาจากไหน หาได้จากเศษหนึ่งส่วนสามคูณความยาวรอบฐาน เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสยาวเท่ากันใช่ไหมก็เอาสามสิบคูณ สี่แล้วก็คูณด้วยสูงเอียงคืออะไรครับ คือสิบ เจ็ด ถูกไหมสามหนึ่งสาม สามสิบเป็นสามสิบ สิบคูณสี่เป็นสี่สิบ สี่สิบคูณสิบเจ็ดได้หนึ่งพัน ยี่สิบ นะครับตารางนิ้วนะ โอเคไหมนี่คือพื้นที่ผิวข้างของพีระมิดนะครับต่อมาครูจะหา พื้นที่ผิวข้าง ของปริซึม ดูนะ ด้านข้างของปริซึมเป็นรูปอะไร เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหม มียาวสี่สิบสองกว้างสามสิบมีทั้งหมดกี่หน้ามีสี่หน้าครูก็จะเอาสี่ไปคูณกับพื้นที่แต่ละหน้าก็คืออะไรครับสามสิบคูณสี่สิบ สอง อ่ะคูณเบ็ดเสร็จออกมา ได้เท่ากับ ห้าพันสี่สิบ ตารางนิ้วและสุดท้ายครับ เราจะหาพื้นที่ฐาน ของปริซึม พื้นที่ฐานก็คือกว้างคูณยาวเลยก็คืออะไรครับ สามสิบคูณ สามสิบ เท่ากับเก้าร้อย ตารางนิ้ว จบแล้วดังนั้นพื้นที่ทั้งหมด พื้นที่ผิวทั้งหมด เอามาทำอะไรกัน อ่า ก็คือเอา หนึ่งพันยี่สิบ บวกกับ ห้าพันสี่สิบ แล้วบวกกับเก้าร้อยคำตอบคือ หกพันเก้าร้อยหกสิบ ตาราง นิ้ว อ่ะเราก็จะจบแค่นี้นะครับพื้นที่ทั้งหมดก็คือเอามาบวกกันหมดเลย นะครับ เอาพื้นที่ผิวข้าง ของพีระมิดบวกกับพื้นที่ผิวข้างของปริซึมแล้วก็บวกกับพื้นที่ฐานของปริซึมโอเคนะข้อนี้ ยากนิดนึง โอเคครับ เดี๋ยวเราจะไปเจอกันเรื่องต่อไปสวัสดีครับ